ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกัน และตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดีโบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Kaiser1523 กับ ประเทศ free day ครับ นั่นแหละ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะเงียบๆเนาะหลังจาก อะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วผมก็กลับมาเยี่ยมที่นี่ และผมก็เพิ่งมารู้ข่าวว่าประเทศจะปิดวันที่ 11 ธันวานี้ นะตอนเนี้ยดูดิ แม้กระทั่งในประเทศมีแค่ผมคนเดียว คิดเอาดิ เขาไปกันหมดแล้วอะ ความทรงจำของผมทุกอย่างอยู่ที่นี่เลยเพราะเป็นประเทศที่ผมเล่น เป็นบ้านของผมเป็นบ้านแรกของผมที่ผมอยู่ ประเทศอื่นผมจะแบบก่อนที่ผมจะมาเล่น roleplay ผมก็ไปแบบ ก็ใน stream เนาะก็เคยเห็นอยู่แบบโฟคิงผมก็ไปฝึกเล่น ก่อนแล้วค่อยมาเล่นจริงเงี้ย แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงแมวร้องบ้างว่าไง โอ้ย มา ทำไม กะจะถ่ายคลิปดีๆไม่ได้ถ่ายอะ แล้วผมก็จะ กลับมาเยี่ยมมาเยือนที่นี่ ผมไม่รู้หรอกว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ผมไม่อยู่ แต่ผมจะลองกลับไปเยี่ยม บ้านแก๊ง ไปตั้งแต่บ้านหลังแรกแล้วดีกว่าบ้านแก๊งหลังแรกผมน่าจะอยู่นี่นะถ้าจำไม่ผิด ใช่ และแมวมันก็ร้องไม่หยุด ทั้งประเทศมีผมคนเดียวคิดเอา พอเขาจะประกาศปิด แล้วคนมันยิ่งเล่นน้อยๆเขาก็ไปกันหมดเลย ถึงประเทศนี้ผมจะมีรถแรงอะ ตอนนี้มันก็รู้สึกเหมือนไร้ค่า มันแบบ มันไม่มีความหมายอะตอนเนี้ย ยังกับประเทศก็จะปิดที่จริงผมคิดว่ารอแบบคนกลับมาเยอะผมน่าจะกลับมา นี่บ้านแก๊งหลังแรก เล่น story ครั้งแรกก็เล่นอยู่นี่ แล้วก็มีไปบุกบ้างแต่ส่วนมากโดนบุก ที่ความทรงจำผมไม่ลืมอ่ะ อยู่ทุกอันอ่ะ ถึงมันก็จะมีดีบ้างมีแย่บ้าง ดูดิมีอะไรบ้างที่ผมยังไม่เคยทำอ่ะ เห็นไหมแต่ก่อนมันไม่มีไอ้แบบพวกอะไรเยอะขนาดนี้นะเนี่ย มันไม่เยอะขนาดนี้นะ ไป วอเก่าถ้าจำไม่ผิด วอผมหายอ่ะ ดูดิของผมยังอยู่อ่ะ แฟชั่น ไม้บวก3ผมอ่ะ ทุกอย่างอ่ะรถ สเก็ตบอร์ดแฟชั่นอะไรต่างๆวอผมไปไหน ลาก่อน free day เหมือนจะว่าไม่ได้ลาก่อนแค่ free day แล้วน่าจะลาก่อนคอมกูด้วย วอเก่าก็777คิดถึงว่ะ ID 2ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ก่อนต้อง ID 1 ID 3เงี้ย ID 1 ID 3 ID 5 ID 7 ID 9เพื่อเอากาชา สนุกมากนะตอนที่มาเล่นอ่ะ ตอนแบบคนมันแบบก็ไม่ได้น้อยก็ไม่ได้เยอะ มันก็น้อยกว่าประเทศอื่นแหละแต่มันแบบไม่รู้ผมรู้สึกเล่นแล้วมันแบบสนุกแบบแต่ก่อนอะ รู้สึกคิดถึงที่นี่มากเลย ไปดูบ้านแก๊ง ประเทศก็จะปิดแล้วผมทำอะไรดีในประเทศ แค่มาคิดถึงความทรงจำเก่าๆบ้านแก๊ง สภาเก่า สภาเก่าก็ไอ้ตรงหอดูดาวอะ แต่ก่อนรถผมก็ไม่ใช่สีนี้ผมไปเปลี่ยนตอนไหนวะ เปลี่ยนได้ไม่นานหรอกมันเปลี่ยนประมาณ ก็ตอนที่ผมมาเล่นอยู่สลามนี่แหละกลับมาแล้วก็เปลี่ยน แต่ก่อนมันจะเป็นลายสีแดงอย่างสวย โอ้โห แต่ก่อนมันก็มีแบบนี้วะ ไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่อันเนี้ยไอตกแบบเนี่ยไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่ ถ้าผมแคสอะคลิปจบเลยอะ ถือว่าผมขอ ต้องโดดจริงเหรอ อ่ะทีนี้รถไม่ตกกูตกแทน ไป คิดโคตรคิดถึงอะแล้วผมก็จะตายหาละ ปิ่นโต คุณรู้จักเขาให้มา มาผิดทางแล้ว ชอบมากเลยแต่ก่อนมีอุ้มองอุ้มเอ๋อ ตอนนั้นใช่อุ้มเอ๋อวะน่าจะอุ้มเอ๋อแหละ มีการเล่นอุ้มกันเล่นตัวหลุดเฮ้ยโคตรสนุกอะ โคตรคิดถึงบรรยากาศ แค่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ มันก็มีความทรงจำไม่ดีบ้างแหละแต่ยังไงก็คิดถึงอะเนาะ แก๊งแรกก็ที่แก๊งแรกที่เล่นก็อยู่นี่ แล้วผมก็ยังไม่เคยมีเล่นแก๊งต่ออีกเลย เล่นอาวุธไม่เป็นแต่ก็ไปอยู่แก๊ง แต่อย่างน้อยก็เคยไปเล่นแบบเซิร์ฟแบบ training ไปหากดฝึกเล่นเฉยๆแล้วก็เล่นเป็นเฉยทั้งที่กูก็เล่นไม่เป็น คิดถึงบรรยากาศนั้น คิดถึงบรรยากาศกิจกรรมเก่าๆอ่ะ ไอ้ไตกีฬาเงี้ยปล้นรถไฟเงี้ย โคตรชอบอ่ะ คิดถึงเนาะ อยากให้ทุกคนฟังเพลงตอนเข้าประเทศเดี๋ยวผมไปอัด ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้ฟังแล้วผมน่าจะตัดใส่ไปตอนเริ่มมันเนี่ย ถึงมันจะติดลิขสิทธิ์ผมก็ยอม เอาแป๊บเดียวพอ เพลงแบบโคตรเศร้าอ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ได้แค่พูดว่าลาก่อนกับคิดถึงอะ ลาก่อน free day จำได้เลย ตรงนี้ที่โดนด่าว่าโง่ <laughs> เจออุ้มสวนไม้เดียวอ่ะ บ้านแก๊งก็ยังอยู่ จนขนาดแก๊งผมยุบอ่ะ จนประเทศจะปิดบ้านแก๊งก็ยังอยู่ และผมก็ยังเปิดประตูบ้านได้ แล้วใครมึงไม่ปิดประตูบ้านไว้เนี่ย แก๊งไหนมึงเปิดไว้ พ่อผมยังมีกุญแจบ้านอยู่เลย ดูของในตู้ เงินในบัญชีมีเป็นแสนหรือว่า50,000วะ 50,000เอาไปทำอะไรอ่ะ เงินแดง AD บูปินโอ้โหเหี้ย บูปินสวิตเบดอะคิดเอา ปิ่นตรงปิ่นโตปูน53ถุงหนังสือแดงโอ้โห แต่ก่อนทำไมกูดูฟูจังวะเนี่ย ผ้าพันแผล50เหี้ย ผ้าพันแผลสวัสดิการ4เบียร์8เอามาสักขวดหนึ่งดิจะตายละ สูตรแก๊งยังอยู่อยู่ปะ ขอใส่เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมก่อนประเทศปิดอะ โคตรคิดถึงอะ ยังอยู่ดีมันรู้สึกแบบตื้นตันไงไม่รู้อะ สูตร เขาเปลี่ยนไปแล้วสูตรหญิงอะ ไม่ ชุดเชี่ยอะไรเนี่ย ชุดเชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวขาวดำ กูถลุงตังเล่นแล้วสัตว์ เหี้ยสีผมก็เปลี่ยน เหี้ยแม่ แต่ก่อนกูใช้ผมสีน้ำตาลจำได้ก่อนไปเปลี่ยนเป็นสีแดงอะ มา อย่างน้อยก็เหมือนว่าแบบ ก็ได้กลับมาลาแหละ เปิดไว้เถอะมันไม่มีใครไปปล้นหรอก ขับอย่างโง่ แต่ก่อนกูขับรถกูก็เหินไม่เป็น ตอนไปฝึกขับก็ขับแต่ลายเขา ก็เลยขับเหินไม่เป็นเลยทีเนี่ย เฮ้ยถ่ายรูป ขอบคุณทุกความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับ ครับขอโทษสิ่งที่ผมทำไป ขอบคุณเพื่อนที่มาให้ผมรู้จักเมืองนี้และขอบคุณนายกที่ใจดีกับผมบ่อยๆ ขอเขียนนะ ไปเดี๋ยวผมขอกลับกระดาษกลางก่อน มันรู้สึกไม่แบบ ไม่มี energy อ่ะพอผมมารู้ทีหลัง ผมตอนก่อนผม วันไหนผมไปดู Discord ไว้ผมก็งงว่าทำไมเป็นสีเทาผมไม่ได้อ่านไง แต่วันนี้ผมมาอ่านแล้วผมไปเขียนเห็นมันเขียนว่า ปิดวันที่11 ธันวา ซึ่งก็ ดูวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะ วันที่7แล้ว ซึ่งผมก็ไม่น่าได้เข้าผมก็เลยเข้าตอนนี้แล้วกัน โอ้ยเกือบสวย รถพังไปครึ่งแล้วไอ้หนุ่ม ถ้ามีคนเข้ามากูแจกเงินเขาเลยอ่ะ 20,000 20,000 ก็หายากนะประเทศเนี้ย มี 20,000 ได้ก็ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ ขอบคุณมาดีขอบคุณคนที่คอย support ผมแล้วกัน โดยเฉพาะคุณมาดีนะสภาเก่าตอนนี้ไปเล่นแก๊งหรือเปล่า ใช่ไปเล่นแก๊งนี่หว่าก็เล่นแก๊งกับ หัวหน้าแก๊งเก่าผม ขอบคุณที่เขาช่วยผมใน stream ในวันนั้นผมจำได้ ผมไม่มีรถไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยเขาให้เงินผมมา 40,000 แล้วก็อาหารไว้ตั้งตัว แล้วเขาถามว่าถ้าอยากได้รถก็ขอได้ผมเกรงใจไม่กล้าขอเขา ก็ขอบคุณครับ ที่ให้ผมในวันนั้น ถึงผมจะไม่ได้ให้กลับอะไรมากมาย นี่ก็สภาเก่า ดูว่ารถผมมีรถอะไรเกรียนๆไหมขับเล่น ลอตเตอรี่ใบอะไรเนี่ย เอา MI8 มาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปขับตุกๆเล่น เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมกลับถึงกลาดกลางเลยกันนะมาแล้วครับ เมื่อกี้เราตัดภาพมาใช่ไหม กูวิ่งเลยตรงเดิมกูขับเลยตรงเดิมเมื่อกี้เนี่ย เลยเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็รถติด เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็อาจจะจบแล้วแหละ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ประเทศนี้ ผม ไลฟ์ผมขึ้นดังได้แต่ก่อนก็เพราะประเทศนี้ ดังได้แบบมีคนดูก็เพราะเล่นแก๊งประเทศนี้ พูดจริงครับ และรู้สึกว่า ผมก็ต้องหาทางกลับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ประเทศนี้เลยจนปัจจุบันก็ยังติดตามอยู่ หรือแค่เคยดูผม ไม่ได้ติดตามก็แค่ดูเฉยๆผมก็ ดีใจละ เดี๋ยวอย่างแรกเลย ผมขอวิ่งหา ที่ปิดคลิปก่อน โอเค เกือบตายห่าแล้ว โอเค ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย